สวัสดีนะครับผมนี่เราสู่ช่อง YouTube MyMaxZim Channel นะครับผมแล้วก็วันนี้อาจจะมาถ่ายในมุมที่มืดๆหน่อยนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นวันที่แบบว่าผมบอกแป๊บนึง วันที่ 31 ธันวาคมนะครับผมแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่แล้วนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยผม เค้าดาวคนเดียวนะครับผมทุกคนถามว่าทำไมผมถึงไม่ไปเค้าดาวกับเพื่อนนะช่วงนี้โควิดมันกำลังระบาดนะครับแล้วก็เราก็มาเค้าดาวคนเดียวกับเจ้าตูบของเราเอง โชคชัยของเรามาโชคมาเขาก็เย่นี่ครับ ก็โชคน้อยของเรานะครับผมก็ จะร่วมเค้าดาวกับผมในคืนนี้นะครับผมอุปกรณ์ของผมในการเค้าดาวในคืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะเอาไอ้โชคเนี่ยไปย่างกินนะครับโอ้พูดเล่นนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ก็เป็นไฟที่ผมซื้อมานะครับผมแล้วก็มีน้ำจิ้มแล้วก็มีลูกชิ้นนะครับแล้วก็มีกำลังดัง เขาเรียกว่าก่อไฟไว้นะครับผมเพื่อเอาไว้ย่างลูกชิ้นนะครับผมแล้วก็ โทรศัพท์ไว้ฟังเพลงคนเดียวนะครับผมมาเค้าดาวคนเดียวนะครับที่ ตรงบ้านของผมมันจะเป็นสวนของผมยัง2 ทุ่มอยู่เลยนะครับผมแล้วก็ผมยังไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผมก็จุดไฟอะไรไปทำนองนี้นะครับผมวันนี้คลิปของผมก็จะมาแบบเตรียมแบบนั่งชิวๆคนเดียวนะครับผมแล้วก็ คลิปในปีใหม่เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะลงเยอะกว่าปีที่ผ่านปีนี้นะครับผมเพราะว่า ผมเริ่มปรับตัวอะไรได้แล้วแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะจัดเวลาตารางผมเลยแล้วแหละนะครับ คืนนี้ผมก็ไม่เหงานะครับมีเจ้าตูบ นี่โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเลยกันนะครับว่าผมอยู่คนเดียวจริงหรือเปล่านะมา let's go โอเคนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินพวกของกับอะไรก่อนนะครับผมเจอกันตอนที่ใกล้เขาดาวนะครับ ว้าว ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงแล้วนะครับ 10:30 ก็ประมาณนี้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว ทางบ้านก็หลับกันหมดแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มหนาวๆมาแล้วครับตอนนี้ พระจันทร์ ตอนนี้มีหมาสองตัว ไม่เห็นหรอก ก็เดี๋ยว ผมก็อยู่คนเดียวนะครับ เขาดาวคนเดียวครับครั้งแรกในชีวิตครับผม นั่งคนเดียวพิงไฟ ก็ อีกแบบหนึ่งนะ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงหมาหอนนะ แล้วก็ มีน้องโชคชัยอยู่ข้างหลังผม เนี่ย ประสบการณ์ความร้อนเอ้ย ประสบการณ์การนอน ของโชคชัย นั่นแหละก็จะมีเสียงประทัดเยอะแยะนะครับ โอเคนะครับทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับผมได้กลับมาอยู่ที่ห้องของผมแล้วนะครับ เนื่องจากว่าข้างนอกมันเย็นมากนะครับประมาณสักไม่รู้ว่ากี่องศาแต่ ประมาณ10กว่านี่แหละผมไม่ได้ดูอุณหภูมินะครับผม แล้วก็ตอนนี้มันอยู่ประมาณสัก 11:25 แล้วนะครับผมทุกคน และทีนี้นี่ผมก็ได้มาอยู่ในห้องของผมแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราดู เค้าท์ดาวน์กันเลยนะครับทุกคน เอาครับตอนนี้ก็ 11:56 แล้ว และเวลาอีกไม่นาน เหลือเวลาอีก3 นาทีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันว่า วันนี้เราจะเค้าท์ดาวน์ไปด้วยกัน ขอให้ขึ้นต้นปีใหม่ไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามารอกัน10 วินาทีสุดท้ายนะครับทุกคนว่า จะเป็นยังไงตอนนี้32 33เอาละครับไปพร้อมกันนะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2เอาฮะ Happy New Year เสียงดังไม่ได้นะครับพ่อแม่นอนสวัสดีวันที่1 มกราคมนะครับผม ขอให้ทุกคนเจอแต่ความสุขนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนติดตามช่อง YouTube MyMaxZim นะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย